สวัสดีครับเดี๋ยว มาเบิ่งเยี่ย เยี่ยดำนะครับเนาะพี่น้องงามๆแม่พันธุ์งามๆ เยี่ยดำ มีสองตัวแล้วครับ มาเบิ่งครับตัวหนึ่ง ครับ สองตัว งามๆครับ สองตัวงามๆ แม่พันธุ์เยี่ย อ่ามา พวก พวกขายนะครับให้ฟรีครับ ไปอยากได้ มาเอาเองนะครับให้คนหนึ่งครับ กดติดตามครับ กดติดตามเดี๋ยว คอมเมนต์เพิ่มเบอร์โทรมาครับ แล้วจะจับ สลากในคอมเมนต์คอมเมนต์ที่ที่ตัวไรกัสิ สลากออกตัวไรกัสิให้ผู้นั้นเนาะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะนะครับพี่น้อง แจกทุกวันศุกร์นะครับบาทนี้ครับ คลิปหน้า ที่แจกมารอครับ คลิปนี้เอาไก่เยี่ยงามๆไปก่อน ครับแข้งเยี่ยดำครับงามๆ คลิปนี้ผมยังไรนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ